มาเลยค่ะ nissan navara Navara King Cab NP300 2.5 เทอร์โบตัว E Black Edition 19.19 ตัวโทนขาวดำนะตรวจสอบพิจารณาค่าใช้จ่ายตามรายการค่ะ ราคาคันนี้ต่อประมูลในราคา 200,000 บาท
เชิญค่ะ
ออนไลน์ให้ราคามาแล้วขอบคุณมากค่ะ200,000 บาทราคาแล้วสู้ต่อไปต่อตามราคาได้มากกว่าเชิญค่ะ200,000 บาทออนไลน์200,000 บาท200,000 บาท200,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
200,000 บาทนับสอง
สอง
202,000เก็บราคาค่ะได้มากกว่าเชิญค่ะสู้ต่อไปต่อตามราคาได้4,000ราคาเป็นค่ะ240,000 บาท240,000ออนไลน์240,000 บาท206,000ค่ะ206,000 บาท208,000 บาท208,000ออนไลน์8,000 10,000ค่ะ210,000 บาทได้มากกว่าหรือสู้ราคาได้210,000 บาท210,000 210,000 210,000มีมากกว่าราคานี้เชิญค่ะ210,000 บาท210,000 21214 214,000ราคาออนไลน์214,000มีมากกว่าเชิญค่ะ6,000 8,020ค่ะ220,000 บาท2,000ราคาเป็นค่ะ222,000 บาทสู้ต่อไปต่อตามราคาได้4,000เก็บราคา6,000ราคาไปต่อ226,000 8,030ค่ะ230,000 บาทสู้ต่อไปต่อตามราคาได้ออนไลน์ที่เข้ามา8ท่าน bid ราคาได้กดราคาไม่ได้แจ้งได้230เป็นราคาตอนนี้สู้ต่อไปต่อตามราคาได้230,000 บาท230,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
230,000 บาทนับสองค่ะ
สองค่ะ
ได้มากกว่าแข่งขันและ bid สู้ราคาได้2,000 4,000ค่ะ234ขีดราคาได้มากกว่าเชิญค่ะ234,000 บาท6,000ค่ะ8,000ค่ะ238 238,000 บาท238,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
238,000 บาทนับสอง
สอง
238,000 บาทออนไลน์3003840ค่ะ240,000 บาท240,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
240,000 บาทนับสอง
นับสอง
240,000 บาทราคาจากออนไลน์หมายเลข30043ได้มากกว่าแข่งขันและ bid สู้ราคาได้240,000 บาทราคานี้ที่ลูกค้าทางออนไลน์240,000 บาทค่ะนับสามขายค่ะ
ตกลงขายค่ะที่ออนไลน์240,000 บาทที่ 30043 30043รับไป240,000 บาทออนไลน์ขอบคุณค่ะ